เรื่องมันมีอยู่ว่า อยู่ดีๆ ฝรั่งเศสก็ไม่มีนายกซะงั้นครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดเลย นายกรัฐมนตรีคนใหม่เอี่ยมเลยนะ เพิ่งจะเข้ารับตำแหน่งได้แค่ 14 ชั่วโมง แล้วก็ลาออกทันที โห มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอาละครับ เรามาเจาะลึกเบื้องหลังเรื่องนี้กัน คือเรื่องนี้กลายเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดียทันทีเลยครับ มีคนเขาโพสต์แซวกันขำๆนะครับ แต่แหมมันเจ็บจริงๆ เขาบอกว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยอยู่ในตำแหน่งสั้นซะยิ่งกว่าเวลาที่เราใช้ย่อยแซนด์วิชมื้อเที่ยงซะอีก โอ้โห มันก็สะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่าวิกฤตครั้งนี้มันเร็วแบบไม่ทันตั้งตัวจริงๆ ขอย้ำตัวเลขอีกทีนะครับ 14 ชั่วโมง ไม่ใช่ 14 วัน นายกรัฐมนตรีบาสเตียงเลอกอนู ที่ประธานาธิบดีมาครองเพิ่งจะแต่งตั้งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ยื่นใบลาออกทันที หลังจากประกาศรายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ คือเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่การเมืองปกติแล้วละครับ แต่มันเป็นสัญญาณเตือนของปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นมากๆเลย ทีนี้เรามาดูที่ต้นตอของเรื่องกันดีกว่าครับ คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการตัดสินใจของคนคนเดียวแน่ๆ แต่มันเป็นเหมือนอาการของโรคเรื้อรังที่ใหญ่กว่านั้นมาก นั่นก็คือภาวะที่เรียกว่าอัมพาตทางการเมือง ที่ฝรั่งเศสกำลังเผชิญหน้าอยู่อย่างหนักหน่วงเลยครับตอนนี้ หัวใจของปัญหามันอยู่ตรงนี้เลยครับ สภาฝรั่งเศสในปัจจุบันเนี่ยไม่มีฝ่ายไหนเลยที่มีเสียงข้างมากแบบเด็ดขาด แล้วการเลือกตั้งแบบฉับพลันที่มาครงหวังว่าจะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น กลับกลายเป็นว่าพรรคของเขาเสียที่นั่งไปอีก คือสถานการณ์มันยิ่งแย่ลงไปกว่าเดิมอีกครับ คือถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ลองนึกภาพว่าสภาฝรั่งเศสตอนนี้เนี่ยมันแตกออกเป็น3ก๊กใหญ่ๆเลย แล้วแต่ละก๊กก็มีขนาดแบบพอๆกันด้วยสิครับ มีกลุ่มสายกลางของมาครง มีพันธมิตรฝ่ายซ้าย แล้วก็พรรคฝ่ายขวา ปัญหาก็คือไม่มีใครยอมจับมือกับใครเลย เพราะแนวคิดมันต่างกันคนละขั้วเลยไงครับ พอเป็นแบบนี้การจัดตั้งรัฐบาลให้มันมั่นคงๆเนี่ย โอ้โห แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แล้วผลที่ตามมาก็คือ ภาวะชะงักงันครับ ทุกอย่างหยุดนิ่งไปหมด นโยบายสำคัญสำคัญที่จะช่วยแก้ปัญหาปากท้องของประชาชน หรือแม้กระทั่งเรื่องใหญ่อย่างการผ่านงบประมาณของประเทศ ก็ขยับไปไหนไม่ได้เลย รัฐบาลทำงานไม่ได้เต็มที่ แล้วสุดท้ายแม้แต่คนที่มาจากค่ายเดียวกับประธานาธิบดีเอง ก็ยังอยู่ไม่รอดเลยครับ มีคนเปรียบเทียบไว้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่ามันสะท้อนภาพได้ดีจริงๆ มันคือสถานการณ์ที่นักการเมืองมัวแต่ทะเลาะกันเรื่องอำนาจ จนลืมไปว่าเครื่องยนต์เศรษฐกิจของประเทศกำลังอ่อนแรงลงทุกทีทุกที ซึ่งความเสี่ยงนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของฝรั่งเศสแล้วไหมครับ แต่มันกำลังจะลามไปทั้งยุโรปด้วย และแน่นอนครับ พอการเมืองมีปัญหาปุ๊บ สิ่งที่ตอบสนองเร็วยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดก็คือ ตลาดการเงินนั่นเอง ข่าวนี้ได้ส่งคลื่นช็อกไปทั่วยุโรปในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองครับ คือในโลกของการลงทุนเนี่ยนะครับ ความไม่แน่นอนคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลย การที่รัฐบาลของประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ2ของยูโรโซน เกิดภาวะอัมพาตขึ้นมาเนี่ย มันสร้างความเสี่ยงที่ประเมินไม่ได้เลยค่ะ นักลงทุนก็เลยต้องเลือกที่จะลดความเสี่ยงไว้ก่อน เทขายสินทรัพย์ออกไปก่อนเลยครับ ผลกระทบแรกที่เราเห็นได้ชัดๆ เลยก็คือตลาดหุ้นโดยรวมครับ ดัชนี CAC 40 ของฝรั่งเศสเนี่ยร่วงลงไปเกือบ 2%ในวันเดียวเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ จุดที่น่ากังวลกว่านั้นอยู่ในสไลด์ถัดไปครับ นี่แหละครับที่น่ากังวลกว่า หุ้นของธนาคารยักษ์ใหญ่อย่าง BNP Paribas กับ Société Générale ดิ่งลงหนักมากครับ 4-7%เลยทีเดียว ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าธนาคารคือเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจนะครับ พอคนกลัวว่าเศรษฐกิจจะพังเพราะการเมืองเป็นพิษ เขาก็จะรีบเทขายหุ้นธนาคารก่อนเลย เพราะเชื่อว่าจะเป็นกลุ่มที่เจ็บหนักที่สุด ภาพนี้ชัดเจนเลยครับว่านักลงทุนกังวลมากแค่ไหน คือส่วนต่างระหว่างผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของฝรั่งเศสกับเยอรมนีเนี่ยมันกว้างขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย ความหมายของมันก็คือ ตอนนี้นักลงทุนมองว่าการถือหนี้ของฝรั่งเศสเนี่ยมันเสี่ยงสูงขึ้นมาก แล้วก็เลยต้องการผลตอบแทนที่สูงขึ้นเพื่อชดเชยความเสี่ยงนั่นเองครับ อย่างที่บอกไปครับ ปัญหาของฝรั่งเศสมันไม่ได้จบแค่ในประเทศแน่ๆ แต่มันกำลังลุกลาม และอาจจะกลายเป็นปัญหาของทั้งทวีปยุโรปเลยก็ได้ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าฝรั่งเศสเนี่ยเปรียบเหมือนหัวรถจักรหลักของเศรษฐกิจยูโรโซนเลย คู่กันมากับเยอรมนี เพราะฉะนั้นถ้าหัวรถจักรตัวหนึ่งเกิดปัญหาขึ้นมา มันก็ย่อมส่งผลกระทบต่อขบวนรถไฟทั้งขบวนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ คำเปรียบเทียบนี้เห็นภาพชัดเจนมากๆเลยครับ ความไร้เสถียรภาพในประเทศสมาชิกหลักแค่ประเทศเดียวเนี่ย มันสามารถสั่นคลอนความเชื่อมั่นของทั้งระบบยูโรโซนได้เลยนะครับ แม้ว่าประเทศอื่นๆ จะยังดูเหมือนไม่มีปัญหาก็ตาม และที่สำคัญก็คือ วิกฤตครั้งนี้มันดันมาเกิดขึ้นในเวลาที่ยุโรปกำลังเปราะบางอยู่แล้วด้วยสิครับ เยอรมนีที่เป็นพี่ใหญ่ก็กำลังเจอภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว อิตาลีก็มีปัญหาหนี้สาธารณะสูงปรี๊ด ในขณะที่สเปนเองก็มีรัฐบาลที่ขาดเสถียรภาพไม่ต่างกันเลย มันเหมือนพายุที่ซัดเข้ามาตอนที่บ้านไม่ค่อยจะแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ สถานการณ์แบบนี้ทำให้ธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB เนี่ยตกที่นั่งลำบากสุดๆ เลยครับ คือด้านหนึ่งก็ต้องคงดอกเบี้ยไว้สูงๆ เพื่อคุมเงินเฟ้อ แต่อีกด้านหนึ่งเศรษฐกิจก็กำลังแย่ต้องการการกระตุ้น ถ้าจะลดดอกเบี้ยก็กลัวเงินเฟ้อจะพุ่งกลับมาอีก แต่ถ้าไม่ลดก็กลัวเศรษฐกิจจะทรุดหนักกว่าเดิม แล้วความวุ่นวายทางการเมืองในฝรั่งเศส ก็ยิ่งทำให้การตัดสินใจมันยากขึ้นไปอีกหลายเท่าเลยครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในฝรั่งเศสเนี่ยมันเป็นแค่ภาพสะท้อนของปรากฏการณ์ที่ใหญ่กว่านั้นมาก นั่นก็คือวิกฤตความเชื่อมั่นที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกครับ จุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือมีคนวิเคราะห์ว่าอารมณ์ของคนฝรั่งเศสในตอนนี้ มันไม่ใช่ความโกรธแค้นนะ แต่เป็นความเบื่อหน่าย คือพวกเขาเบื่อระบบการเมืองที่ดูเหมือนจะพูดเยอะแต่ทำอะไรไม่ได้จริง เบื่อการเลือกตั้งที่เปลี่ยนแค่หน้าคน แต่ผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิม นี่มันไม่ใช่แค่การไม่พอใจรัฐบาลแล้วล่ะครับ แต่มันคือการสูญเสียศรัทธาในตัวระบบอย่างแท้จริง แน่นอนว่ามหาอำนาจอื่น ๆ ก็กำลังจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยครับ ฝั่งสหรัฐก็กังวลว่าความอ่อนแอของฝรั่งเศสจะไปกระทบต่อความมั่นคงของนาโต ในขณะที่จีนก็อาจจะมองว่านี่เป็นโอกาสในการขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจในตอนที่ยุโรปกำลังวุ่นวาย ส่วนนักลงทุนทั่วโลกก็เริ่มตั้งคำถามถึงความยั่งยืนของโครงการสหภาพยุโรปในระยะยาวแล้วล่ะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็ทิ้งคำถามใหญ่เบ้อเริ่มไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า เอ ในโลกที่ทุกอย่างมันหมุนเร็วไปหมดแบบนี้เนี่ย ระบบการเมืองแบบเดิมๆที่มันต้องใช้เวลา ต้องค่อยๆ หาข้อตกลงร่วมกันเนี่ย มันอาจจะตามโลกไม่ทันแล้วหรือเปล่า วิกฤตที่ฝรั่งเศสครั้งนี้ ก็อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของคำถามที่เราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบกันต่อไปในอนาคตละครับ